สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาผิวมีเซลลูไลท์เยอะนะคะ ที่ต้นแขนต้นขาเล็บแตกง่าย ผมขาดหลุดร่วง ผิวหมองคล้ำหน้ามันรูขุมขนกว้าง ผิวหยาบกระด้างไม่เรียบเนียน มิ้งแนะนำนี่เลยค่ะ Naara collagen Naara collagen คอลลาเจนบริสุทธิ์จากอเมริกา มี Collagen มากกว่า 11,000 มิลลิกรัม เป็น Collagen ที่ไม่ต้องทานควบคู่กับวิตามินซีเลยนะคะ เพราะว่าในตัว Naara collagen เนี่ยมีวิตามินซีอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ก่อนค่ะมิ้งมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมหนักมาก เพราะว่ามิ้งเป็นคนหนังศีรษะแพ้ง่าย ไม่สามารถใช้แชมพูปกติ หรือว่าแชมพูโดยทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาดได้ค่ะ และทุกครั้งที่หวีในทุกๆวันนะคะ หรือว่าสางผมเนี่ย ผมจะขาดหลุดร่วงออกมาเป็นกระจุกเต็มกำมือเลย เนื่องจากว่ามิ้งเป็นคนผมหนาก็จริง แต่ว่ายิ่งผมร่วงทุกวันแล้วไม่มีผมเกิดใหม่ขึ้นมาเลยอะค่ะทำให้เรารู้สึกว่าผมระบางลง แต่ว่าหลังจากที่มิ้งได้ทาน Naara collagen นะคะ เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าไรผมตรงเนี้ย มันเกิดใหม่มันงอกใหม่ขึ้นเยอะมากๆ และทำให้ผมมิ้งอะค่ะมีน้ำหนัก จากที่เคยขาดหลุดร่วง เยอะเป็นกำมือ ตอนนี้แทบจะไม่ขาดหลุดร่วงแล้วค่ะ เพราะว่าเขาบำรุงจากรากผมข้างใน มิ้งมีปัญหาในส่วนของเล็บมากๆเลยก็คือเล็บเปราะบางฉีกขาดง่าย แล้วก็เล็บไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เวลามิ้งหยิบจับอะไรค่ะ ถ้าเล็บมันยาวขึ้นเกินครึ่งเซนมันก็จะขาดแล้ว มันทำให้เราไม่มีความมั่นใจ แล้วก็ไม่สามารถที่จะไว้เล็บยาวเหมือนสาวๆคนอื่นได้ หลังจากที่มิ้งได้ทาน Naara collagen นะคะ มันทำให้สุขภาพเล็บมิ้งอะค่ะดีขึ้น ดีขึ้นหมายถึงว่าแข็งแรงขึ้น ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรอะค่ะ เล็บมันมีความทนทานมากขึ้น ไม่ฉีกเปราะแล้วก็แตกง่ายเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ และปัญหาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของมิ้งเลยนะคะ ก็คือเรื่องผิวค่ะ มิ้งเป็นคนผิวหน้ามันรูขุมขนกว้าง แล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำค่ะ เนื่องจากว่านอนดึกทุกคืน แล้วก็เป็นคนผิวกายแห้งค่ะ หลังจากที่มิ้งทาน Naara collagen นะคะ เพียง 3 สัปดาห์ มันทำให้รูขุมขนมิ้งอะค่ะ กระชับมากขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวมิ้งอะค่ะ ชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็ขาวเนียนละเอียดมีออร่าด้วยค่ะ Naara collagen นะคะ มีแพ็กเกจอยู่ 2 แบบค่ะ ก็คือ 1 แบบกล่องค่ะ และ 2 แบบกระปุก แบบกล่องนะคะ จะมีทั้งหมด 15 ซอง 1 ซองนะคะ ต่อน้ำ 200 มิลลิลิตร 1 กล่องสามารถทานได้ 15 วันค่ะ และในรูปแบบของกระปุกนะคะ จะเป็นแบบผงชงทาน 1 สกู๊ปนะคะ ต่อน้ำ 200 มิลลิลิตร 1 กระปุกค่ะ สามารถทานได้ 15 วันเช่นกัน มิ้งแนะนำนะคะ ให้ดื่มในช่วงเวลาที่ท้องว่างหรือว่าระหว่างมื้ออาหาร Naara collagen ให้คุณมากกว่าความขาวสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจให้ติดต่อกับบุคคลที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณ แล้วมาเผยผิวขาว ดูดีมีออร่าน่าสัมผัสด้วยกันนะคะ
We got a reason to love. We got a reason to love. We got a reason to love. We got, we got, we got, we got a reason to love.